เห็ดดำนะคะ หลังจากที่ต้มแล้วก็ คั่วเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเอามาทำลาบง่ายๆนะคะ เครื่องปรุงก็มีนี่เลยค่ะ ผงนัวค่ะ ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย ข้าวคั่ว ผู้ใดมักโขกหลายก็ใส่หลายค่ะ หมักพริกป่นค่ะ บักพริกป่น ใส่หลายเผ็ดหลายใส่น้อยเผ็ดน้อย ขาดไม่ได้เลยคือ น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าโอ้ยเบิดขวดพอดีแซ่บบ่เนาะ น้ำปลา เอา บีบักนาว ใส่บักนาวหนึ่งลูกเลยนะคะ ได้มาผสมกับใส่เลยหลายเพิ่มลงไปอีกค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันโลดนะคะ ลาบแบบง่ายๆค่ะ ลาบเห็ดดำ ผักหอมค่ะ ในนี้ก็จะมี อันหอมเปรย์หอมชี แต่จะมีอย่างกับใส่ใบสะระแหน่นะคะ ใส่ลงไปค่ะ น้ำ น้ำลงไปนวดรวมกัน อืม หอมขนาดค่ะ ใส่อันนี้ลงไปแล้วนะ เรียบร้อยค่ะ ลาบเห็ดดำนะคะ เสร็จเรียบร้อย พร้อมกินแล้วค่ะ คนนี่เด้อ ไปลองทำกินดูนะคะ อร่อยมาก หอมหอมพี่น้องคะ ขอตัวไปกินก่อนนะคะ ลาบเห็ดดำ ค่ะ